น้อง พี่ขอตรวจสอบใบอนุญาตการค้าหน่อย
อืมได้สิจ๊ะคุณตำรวจ นี่เลยนี่ อันนี้เป็นใบ ใบทะเบียนการค้า ใบ สาธารณสุข ที่ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนค่ะคุณตำรวจ
อ่า ดูเสร็จละ
จ้ะ เฮ้ย ผักฉันหายไปไหนหมดอะ นี่มันผักฉันนี่ คุณตำรวจคุณตำรวจอยู่พอดีเลยช่วยเป็นพยานให้ฉันด้วยนะคะ เขาขโมยผักฉันค่ะ
เอ้ย ไหนอะหลักฐาน ผมยังไม่เห็นเลยนะว่าเขาขโมยผักคุณตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ ฉันจำผักของฉันได้นะคะ
นี่น้อง อย่าใส่ร้ายเขานะครับเขาฟ้องได้ ผมมีธุระต่อต้องไปละ
เออ
ผักค่ะ เร่เข้ามาค่ะ มีผักบุ้งด้วยนะคะ
โอ้ย ไหนมาเนี่ย โอ้ที่รักทำไมเพิ่งมาเนี่ยพี่รอตั้งนาน
ฉันก็รีบขายผักให้หมดไงพี่ เนี่ย วันนี้เนี่ย ฉันได้เงินมาตั้งเยอะเลยนะ แต่ จะว่าไปเนี่ย ชุดของพี่เนี่ยก็เหมือนตำรวจจริงๆเลยนะ <laughs> เหมาะกับพี่เลยอะหาชุดไปจากที่ไหนอะหึ
ก็ที่พี่ทำทั้งหมดเนี่ย ก็เพื่อที่รักนั่นแหละ นี่ ไหนมา ขอดูเงินหน่อย
นี่ วันนี้ได้มาเยอะเลยนะดูสิ
อืม
ที่แท้ ก็เป็นฝีมือของพวกแกนี่เอง แต่เอ๊ะ สามีของมัน ก็คือเฮียเล็กไม่ใช่เหรอ สารเลวจริงๆ แอบมีชู้ซะด้วย อ้าวเฮียเล็ก วันนี้มาร้านด้วยเหรอ
ใช่ ฉันเอาผักจากสวนมาขายที่แผงนะ เออแล้วเห็นเนตรไหม
เฮีย อย่าหาว่าฉันยุ่งเรื่องชาวบ้านเลยนะ เมียเฮียกำลังสวมเขาให้เฮียอยู่
เฮ้ย อย่ามาพูดจาล้อเล่นนะ
ฉันพูดจริงๆ นี่ ถ้าไม่เชื่อนะดูนี่เลย อืม
ไปหาชุดมาจากที่ไหนอะ
ก็ที่พี่ทำทั้งหมดเนี่ยก็ที่รักนั่นแหละ
โอ้ยเฮ้ย
เอาแพม นี่แกยังไม่กลับอีกเหรอ ตลาดเนี่ยใกล้ปิดแล้วนะ
เนี่ย แกอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่าเมื่อกี้แกขโมยผักฉันไป แล้วไอ้ผู้ชายที่มาด้วยเนี่ย ก็เป็นชู้ของแก แถมยังเป็นตำรวจปลอมอีก
แม่ รู้เยอะซะด้วย รู้แล้วได้อะไรเหรอหึ ได้ถ้วยรางวัล ฉันว่านะ อย่ายุ่งเรื่องชาวบ้านดีกว่า เก็บป่าไว้กินข้าวแน่น้อง
นี่ เฮียเล็กเขาดีกับแกมาตลอด แกหักหลังเขาได้ไงวะ
แกไม่ต้องมาสอนฉันหรอกนะ เอาใจให้รอดก่อนเถอะ เฮียเล็กเนี่ยเขาก็อยู่ส่วนของเขา ทำไร่ทำนาทำสวนไปนั่นแหละ
คิดได้รอบคอบจริงๆเลยนะ ในเมื่อกล้าเปิดเผยซะขนาดนี้ ก็ให้เรื่องมันจบตอนนี้เลย
อ๋อ พี่เล็ก คือว่าฉันฉันล้อไอ้แพมมันเล่นเฉยๆอ่ะ ฉันหยอกมันเล่น คือฉันไม่ได้นอกใจพี่นะ ฉันจะทำได้ยังไง
หน้าด้าน ที่เธอมาคบกับฉัน เพราะอยากได้ที่ยี่สิบกว่าไร่นั้นใช่ไหม ฝันไปเถอะ แล้วต่อไปนี้ ก็ไม่ต้องมาเหยียบบ้านฉันอีก ส่วนแกไอ้เตี้ย แกโดนข้อหาหนักแน่ และคงไม่ต้องบอกนะว่าข้อหาอะไร
สวยเลย
เดี๋ยวตำรวจก็มา
สมน้ำหน้า
เพราะแกนั่นแหละ
อี